ของเรา ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
เบื่อเว้ยอยู่แต่ในคุก
บาสรับวันกันด้วย
สุนันทาง อยู่ไหน
ขอบคุณมากครับผม
หรือว่ามีใคร ช่วยเหลือ
ขอบคุณมากครับ
หรือมีผู้ชายเอาไปเป็นเหยื่อ คงไม่เหลือ เต็มร้อย
อุ้ย
เมื่อคืนนั้น สุนันทา พี่ยัง หลับตา จำได้ ถึงน้องไม่เต็มใจให้ พี่ก็ได้ นิดหน่อย เพียงครึ่งคืน ยังชื่นจิต ทุกอย่าง ยังคิด enjoy
อย่าคิดมากเลยเว้ยศักดา
เด็กครับ
ถือว่าเป็นกรรมของเราเพื่อน
วันนี้รักนางห้ามสุนันทา
บอกก่อนเลยนะถ้าเกิดญาติกูมาเยี่ยมบอกกูไม่อยู่นะ
องค์หญิงรัตนาวดีก็รักเจ้าศักดาแต่ศักดาไม่ชอบครับ
ทำไม
กลัวลมไม่ดี กูมาดึก หลงไปอบจ.ยุทธยา ใครเขาลงไปงานเลยลิเกยังไปผิดเลยที่ผาย
ไปทำไมนู่นล่ะ
ก็เขาบอกอบจ.ยุทธยากูดูตามไปงาน
เปล่าไอ้ที่เขาลงมาให้ไปดูว่าอบจ.อยู่เปล่าแล้วก็มาเล่นตรงนี้
ฉลาดเหลือเกิน
อ๋อถึงว่าเนี่ย
สักดอกแล้วก็สักแดง
ว่าไงเพื่อน
เพื่อนเราคิดดู ชีวิตของฉันศักดา หัวใจของฉันเนี่ย รักสุนันทามากเหลือเกินเพื่อนสองคนก็รู้ดี แต่ในเมื่อเกิดเรื่องแบบนี้
นี่
ท่านนากลับยกสุนันทา ให้แต่งงานกับพี่ขุนธนง ท่านนะ ไง ถ้าท่านนาเลือกที่จะยกสุนันทาให้กับพี่ขุนธนง ฉันศักดายอมตายไปจากโลกนี้ซะอย่าง เหรอ
หรอ
เหรอนี่เขาบอกอะไรให้นะมึงจะไปอคติ ต่อท่านนะพญาทรงพลมากเลยเขาช่วยให้เรามีชีวิตรอดนี่ก็บุญโถแล้วมึงจะไปโทษเขาก็ไม่ได้เขายกลูกสาวให้ใครเราทำไม่ดีกันเอง
สักแดง ถ้าแกไม่เสียคนรักอย่างเช่นศักดาแกไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกฉันเป็นยังไงฉันจะขอบอกไว้เลยนะ สักวันหนึ่ง ถ้าท่านนากับฉัน ยังอยู่แผ่นดินเดียวกันแล้วก็ ท่านนะกับฉันจะต้องได้เห็นดีกันอย่างแน่นอน
เฮ้ย
ฉันจะแก้แค้นให้สาสมเลยเพื่อนคอยดู
ใจเย็น
ท่านน้าทำแบบนี้ได้ไง แกล้งฉันชัดๆเลย
พบกับพระเอกดอกดินครับรับบทเป็นท่านนานะครับเปลี่ยนกมลเสกครับนี่ และท่านนานี่กับศักดาสักดอกสักแดงไม่ค่อยถูกกันอยู่ด้วย
โอ้ และองค์หญิงและองค์หญิง ให้เรามาหามาถึงในคุก และใครนะ ที่เป็นคนตัดสินมันก็ฉันนี่แหละ แล้วแบกหน้ามาหามันไม่ว่าฉันยังไงเนี่ยแล้วองค์หญิงไปไหนเนี่ยแล้วตกลงกันไว้แล้ว ถ้าถึงในคุกองค์หญิงต้องเข้าไปก่อน ตายแล้ว เดี๋ยวก่อนเข้าคุกรับรางวัลได้หน่อย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โล
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
กินป่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัล
องค์หญิง แล้วจะเข้าไปยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวลองดูเพื่อพระองค์ท่าน เราต้องทำได้
สุนันทา
เฮ้ย
ไม่รู้ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงวะ
อ้าว
อยู่ในคุกอะสบายดีไหมล่ะฮะ
อ้าว ท่านนะ แกเข้าคุกมาทำไมอ่ะหรือว่าติดคุกกับเขาด้วยฮะเดี๋ยวได้รับน้องใหม่ซะเลย
ไอ้บ้า
ติดคดีอะไรล่ะ
ปากดี
ดูจากลักษณะนี้นะคาดเดาเลยนะว่าแกต้องติดคดีนี่เลย
ทำไม
อะไรวะ
กระทำชำเรานักศึกษา
นักศึกษาหญิง
นักศึกษาชาย4 รุม 1
ไอ้บ้า
ปากหมา เขาทำมาทำเงียบๆไม่มีใครรู้หรอกไอ้ควาย
น่าไง
เขารู้ที่มึงพูดนี่แหละ
เฮ้ย ผมไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวกูลองหญิงกูก่อนลองหญิงกูไปไหนวะเนี่ย ไม่ออกมาสักที เอาหญิง
เข้าไปเลยท่านนะ
เข้ามาแล้วนะ
เข้าไปเลย
เข้าไปสิให้เข้าก็เข้าไปสิเข้าไปเลยไม่ต้อง
เนี่ย
นะ
เล่น
อะไร
ว่าไงแก
เฮ้ย โอ้ ไอ้สักดอก
อะไร
นี่ทำไมน่ะโอ้โหนี่มึงแค้นกูจัดเนาะ
ทำไม แค่เหรอ
มึงเคืองกูมากที่กูสั่งมึงติดคุกนี่มึงกำหมัดจะต่อยกูหรือไง
แกรู้ได้ไงเขาจะต่อยแก
ไอ้เรื่องมึงกำหมัดต่อยกูเนี่ย
ที่ไหนเล่า
แล้วมึงทำอะไร
ข้าจับลูกกง
จับลูกกง
เนี่ย
ลิเกสารามน้ำเพชรต้องเล่นที่สมบทบาท
โอ้ยเบล
ทำไม
ทำไมมึงเล่นละเอียดอย่างนี้วะเนี่ย
อ้าวมันก็ต้องให้สมจริงสมจังเด้
นี่ทีหลังไม่ต้องมาละเอียดกับกูมากไม่ต้องพิธีตองมากแล้วไปเถอะไปไปไป
อ้าว และแกเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
อ่ะถามแปลกกูมีขากูก็เดินเข้ามา
แกว่าเวลาแกจะเข้ามาแกไม่เปิดลูกกรงก่อนล่ะ
เดี๋ยวเล่นลิเกมากง่ายเดี๋ยวไปเปิดลูกกรงหน่อยเบลทำให้ดูดิ
เอาต้องเปิดลูกกรง
เปิดลูกกรงเนี่ยอย่างแกเดินเข้ามาเงี้ยแกเดินเข้ามาเนี่ยอันนี้เป็นลูกกรงใช่ไหมล่ะ
โอ้
เป็นลูกกรงแกก็ไขเนี่ยกุญแจเนี่ยไขเปิดลูกกรงเข้าไปเปิดประตูค่อยๆง้างค่อยๆง้างแล้วก็เปิดออกแล้วแกก็เข้ามาเนี่ย
อ๋อแล้วมึงออกมาได้ยังไงอ่ะ
นั่น ดันซะประตูตรงไปเลยกู
ไปเถอะมาไปไหนก็มา ที่กูพยาทรงพลมาเหยียบในคุกเลย
อืม
ถือว่าเป็นบุญหัวของมึงมากพอแล้ว
อ๋อเป็นบุญมากเลยไง
และที่สำคัญที่สุดกูไม่ได้มาคนเดียวด้วย พระองค์หญิงรัตนาสาววดี
อะ
องค์หญิงรัตนาวดีเสด็จมากูด้วย
เออ
ฮะ องค์หญิงรัตนาวดี
องค์หญิงมาด้วยวะ
เสด็จมาที่นี่เหรอเพื่อน
เออ
แหม
ได้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้
กำลังบ่นคิดถึงอยู่พอดีเลย
ไอ้ผู้ชายตอแหล แกแหละ
องค์หญิงรัตนาวดีมา มีพลสิวตามมาไหม
ไปเชิญองค์หญิงเข้ามาแต่เสียเวลาที่เก็บอยู่ในคุกนาน
อาท่านนะติดคุกเหมือนกันเหรอเราอะ
กูติดเรื่องอะไรล่ะพ่อ
เห็นว่านั่งในคุกเอาองค์หญิงมาแล้วก็จัดที่จัดทางเรียบร้อยสิ
เฮ้ย ออกไปต้อนรับผู้หญิงเลยเดี๋ยวกูจะที่จะทาง
ไปเอาไปต้อนรับองค์หญิงรัตนาวดี
เก้าเก้า
ขอบคุณค่ะ
ไป
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจมาชานะคะ
ขอบคุณครับมอบรางวัลนะครับน้องน้ำเพชรนะครับ
ขำไปเขาชื่อมาชานะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ชอบยิ้ม
ขอบคุณครับ
เออ องค์หญิงพะยะค่ะถวายบังคมพะยะค่ะ
โอ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวหญิงมา
รับกันตลอด รับทั้งคืน
ฉีดยายัง
จะบ้าเหรอคน
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ดานะคะ ขอบคุณค่ะ
องค์หญิง
ว่าไงจ๊ะ
ในเมื่อมาถึงแล้วก็เชิญประทับในคุกเลยพะยะค่ะ
เชิญเสด็จเลยพี่องค์หญิง
เชิญเลย
จ้ะ
โอ้เขียวชะอุ่มมาเลยนะองค์หญิง
อะไรเขียว
ชุดใน
ประทับก่อนพะยะค่ะ
พูดหน้าติดคุกตลอดชีวิต
โอ้ระวังพะยะค่ะ
โอ้ฉันล้อเล่นพะยะค่ะนั่ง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 
ศักดา
ถวายบังคมพะยะค่ะหญิงรัตนาวดี
เจริญสุขนะจ๊ะ
วันนี้นึกอย่างไรมาหากระหม่อมฉันศักดาเหรอพะยะค่ะ องค์หญิงรู้หรือเปล่าว่ากระหม่อมฉันศักดาน่ะกำลังบ่นคิดถึงองค์หญิงอยู่พอดีเลยไม่แน่ใจของเราทั้งสองคน อาจจะตรงกันก็ได้ จริงๆนะพะยะค่ะองค์หญิง
เฮ้ยกูว่าท่านน้าเนี่ยแพ้ท้องแล้วมึงเชื่อกูดิ
เฮ้ย ไอ้บ้าท่านน้าเป็นผู้ชาย
อ๋อเหรอ
ศักดา หญิงมีข่าวร้ายจะมาบอกกับศักดาจ้า
องค์หญิง มาหากระหม่อมฉันมีเรื่องอะไรเหรอพะยะค่ะ
ตอนนี้เจ้าพี่แก้วฟ้า ถูกเจ้าพี่แสงมณีจับตัวไปแล้วจ้ะศักดา
ฮะ องค์แก้วฟ้าถูกจับตัวไป
โอ้โหแล้วป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างวะเนี่ย
เขาเดชะองค์หญิงรัตนาวดี ในเมืองของเราถ้าหาฝีมือดีๆก็มีถมไปทำไมองค์หญิงไม่ส่งทหารเหล่านั้นไปช่วยองค์แก้วฟ้ากลับมาเหรอพะยะค่ะ
ก็ดูสิเนี่ยทหารฝีมือดีๆในเมืองเราตอนนี้ก็มีลดน้อยลงมากแล้ว แล้วส่วนท่านน้าน่ะ ก็แก่มากแล้วทำศึกก็คงไม่ไหวหรอกจ้า
ฮะ
โหหญิง
นี่ อะไรกันท่านนะแก่แล้วทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ไหวเลยโธ่ องค์หญิง ทหารข้าราชการแบบนี้เนี่ยจะมีไว้ทำไมพี่คะมีไว้ก็กินเงินเดือนหลวงเปล่าๆถ้าทางที่ดีเนี่ยก็เกษียณออกไปเลยสิพี่คะ
โอ้ย
แล้วเก็บไว้เลยไม่ดีหรอก
ถ้าเขาไม่อยากเกษียณออกนี่เราไล่ออกไปเลยเพราะลักษณะคนอย่างเงี้ยดูแล้วเขาทำมาหากินได้อยู่แล้ว
ทำไม
ขายอะไรอะแนะนำ
ออกไปนี่รูปร่างนี่มีอาชีพรองรับไปเลยขายถั่วดำแกอะ
อุ้ยขายถั่วดำไงนะ
แหมพวกมึงสองตัวนี่ปากดีจริงเลยนะ ปากดีจังเลย
ทำไมล่ะ
ว่ากูขายถั่วดำ ฮะจะลองสักถ้วยไหมล่ะกะทิกำลังข้นเลยเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาอะ
นานแล้วด้วย
กะทิอย่างแกนี่ถ้าเปิดมานี่ไม่เหลืองอ๋อยเลยเหรอ
รับรางวัลขวามือครับ
มึงเล่นไปก่อนเดี๋ยวกูรับรางวัลก่อน
ครับ
ศักดา
คนอะไรเดินตูดงอนจัง
ลิเกหรือหนังตะลุงน่ะ พุงป่องตูดงอนจังเลย
เขารูปร่างสวย
ใครจะไปงามเหมือนพ่อมึงไรเบล
พ่อมึงงามเดินโชว์ว่าเดินยังไง
ว่าพ่อกู
อย่า ลุงแกขอเถอะ
ไม่ใช่
เขาทำของ
ศักดา คือ หญิง
จะมาขอความช่วยเหลือกระหม่อมฉันเหรอพี่ค่ะ
อยากจะขอร้อง ให้ศักดาน่ะไปช่วยเจ้าพี่แก้วฟ้าจะได้หรือเปล่าจ๊ะ
ได้พี่ค่ะหญิง แต่ว่ากระหม่อมฉันขอตัวก่อนขอเวลาสักครู่หนึ่งนะพี่ค่ะ
นี่บอยเขาปิดไฟสองดวงนี่เถอะทิ่มตากูจังเลยวะ
อย่าบ่นดิ
เขาเล่น
ลิเกตั้งเยอะแยะเขาไม่บ่น แหมแค่นี้ทำเป็นแสบหีตานะแก
เฮ้ย
พูดอะไรนะ
พูดอะไรของเนี่ย
นี่ไง
หัวตา
นี่แหละคนมันนอก
นี่ไงก็ไม่พูด ให้ไปนี่เดี๋ยวว่า
ประ
ชุม
ชุม
ซื้อต่อได้ไหม
จะได้มันนั่งฟันตั้งนาน
ธนา
ฟังนะเพื่อน ตอนนี้องค์หญิงรัตนาวดี มาหาเราถึงคุก
ใช่
มาขอความช่วยเหลือเราสามคน ตอนนี้นะถือว่าเป็นโอกาสดีที่ฉันศักดา จะได้แก้แค้นได้แกล้งท่านนาพญาทรงพล ให้สาสมให้สะใจของฉันศักดาแล้ว
เอาคืน
เพื่อนอยากรู้ไหมว่าฉันเนี่ยจะแกล้งท่านน้ายังไง
อยากรู้อยากรู้
อยากรู้อ่ะ
คอยดูแล้วกัน
แล้วมึงจะประชุมให้เปลืองกาแฟทำไมเนี่ย
แค่นี้เหรอ
มาแค่นี้
ก็แค่นี้
ให้เปลืองน้ำร้อนแม่กูอีก
องค์หญิง
ว่าไงจ๊ะ ตกลงใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนพะยะค่ะองค์หญิง คือการไปครั้งนี้ สิ่งที่เป็นเดิมพันก็คือชีวิตของกระหม่อมฉันศักดา แต่กระหม่อมฉันก็อยากจะขออะไรอย่างหนึ่ง
ขออะไรเหรอจ๊ะ
ถ้าหากว่ากระหม่อมฉันจะไปช่วยน้องแก้วฟ้า องค์หญิงรัตนาวดี ต้องยอมเป็นคู่แต่งงานกับกระหม่อมฉันศักดานะพะยะค่ะ
เฮ้ย
ถึงแทนลูก
ไอ้ศักดา
ถึงแทนลูก
โอ้อะไรเนี่ย
อะไร
นี่มึงจะมากกันหรือเปล่า
ทำไม
หักตักน้ำใส่กระโหลกทั้งออกตรงอะไรซะบ้างโอ้ให้คนเดือดร้อนแค่นี้มาเหิมเกินกว่ากูฮะหรือมันใหญ่เห็นเราเดือดร้อนลูกหญิงถ้ามันทำอย่างนี้อย่าไปยอมมันกลับผู้เจ้าค่ะ
อาจจะยอมไม่ยอม
ไม่ยอม
ไม่ยอมก็ออกไป
ไปเลยไป
นอน
เดี๋ยว
ถ้างั้นก็ปิด
กลับสิ
โถ
องค์หญิงพี่ค่ะ กระหม่อมฉันช่วยได้แค่นี้ถ้างั้นก็ เชิญเสด็จเลย
เดี๋ยวเจ้าศักดาใจเย็นก่อน ถ้าศักดาช่วยเจ้าพี่กลับมาได้หญิงตกลงว่าหญิงจะแต่งงานกับศักดาจ้ะ
โอ้ยหญิงทำไมไปยอมมันอย่างนั้นล่ะ
ธนาเดี๋ยวเขาก็ไม่ช่วยเราหรอก
เฮ้ยเขายอมแต่งแล้วศักดาเอาไงดี
ขอเดชะองค์หญิง คนเราสมัยนี้น่ะลิ้นไม่มีกระดูกพูดอะไรก็พูดได้แต่ส่วนมากนะไม่ค่อยทำกระหม่อมฉันเกรงว่าเมื่อยามที่กระหม่อมฉันศักดาไปช่วยเหลือแก้วฟ้า
พะยะค่ะ
กลับมาสู่แผ่นดินชัยประการแล้ว กลัวว่าผู้ใหญ่นะเขาจะยุแยงแต่แข่งรั่ว ทำให้เสียเรื่อง กระหม่อมฉันได้มีความคิดว่าการไปช่วยเหลือแก้วฟ้าในครั้งนี้ กระหม่อมฉันอยากให้มีการทำใบสัญญาไว้นะพี่ค่ะ
สัญญา
ใบสัญญา
ใช่ใช่ต้องมีใบสัญญา
โอ้ยศักดา
อะไร
นี่มึงใหญ่โตมาจากไหนพอถามจริงเหอะมึงว่าจะไปไหนมากเลยต้องมีหนังสือสัญญานี่แค่กูพยาทรงพลอยู่ตรงนี้ก็เพียงพออยู่แล้วโอ้ยมึงเรื่องมากกลับแต่พระเจ้าค่ะมันต้องยอมมันแล้วไปเถอะ
อ๋อนี่ไม่ยอมเหรอเนี่ย
ทำไม่ได้เหรอ
ไม่ท
ไม่ได้ถ้างั้นก็ปิดคุกเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยปิดคุกขังรวมเดี๋ยวกูจะข่มขืนท่านน้าคนแรกเลย
เฮ้ย เว้นไว้คนหนึ่ง
อย่ายุ่งกับองค์หญิงรัตนาวดีนะ
ตกลงจ้ะ
เจ็บ
เอาใบสัญญามาเลย
ตกลง
เหรอพี่ค่ะเฮ้ยจัดการ เร็วๆทำใบสัญญาเลยเร็ว
ทำไปเถอะนะ
เร็วๆเร็วๆหน่อย สัญญารอสักครู่หนึ่งนะพี่ค่ะ
แล้วท่านน้าเขาจะยอมเหรอวะ มึงคิดให้รอบคอบเลยนะให้แบบว่าเขาดิ้นไม่หลุดเลย
ดิ้นไม่หลุดอยู่แล้ว แค่นี้ก็พูดไม่ออกแล้วเนี่ย <laughs> อึดอัดร้อนใจ ตัวเตอเขียวไปหมดแล้วน่ะ เขียวสู้กับแบงค์พันเลย อะไร
ใครก็ปวดท้องมาอะไรชิ่วมาไหม
มึงบอกอะไรล่ะ
ทำไม
กระดาษ มึงเลือกเอาเลยมึงจะเอากี่อันเนี่ยมึงเลือกเอาเลย กระดาษไหมล่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเล่นอย่างนี้
<laughs> กูหาไม่เจอ
เอาเร็วๆกัน
ชนะเอาสักอันไหมล่ะแก
เอาทำอะไร
เข้าห้องน้ำบ่อยจังเลย
นี่มึงเร็วๆเหอะ
หูรูดเขาไม่ค่อยดี อ่ะเขียน
พิมพ์ดีด
ใช้เป็นไหมพิมพ์ดีด
เป็นโถ
ติ้ง ข้าพเจ้า องค์หญิงรัตนาวดี ติ้ง ได้มาขอร้องให้ขุนพลศักดา
ได้มาขอร้องให้ขุนพลศักดา
เอาเถอะนะ เอาเถอะทำแป๊บเดียวเอง
ติ้ง ถ้าช่วยเหลือกลับมาได้
ถ้าช่วยเหลือกลับมาได้ ได้เขียนไงอ่ะ
มึงเขียนได้ไม่เป็นไง
ไม่เป็น
มันเขียนง่ายๆเลย หอสระอีได้
หอสระอีได้โอเค หอสระอีได้โอเค
โรงเรียนที่ไหนวะ
ถึงว่าที่จะมันเป็นคนเรียบร้อยไม่จะเรื่องเลย
ไปโรงเรียนบ่อยแน่เลยมึงเนี่ย
ถึงว่าทำไมอาจารย์บอกไม่ต้องมาเรียนแล้ว
ก็จบแล้ว
ว่ามา
ข้าพเจ้าองค์หญิงรัตนาวดี
ข้าพเจ้าองค์หญิงรัตนาวดี เดี๋ยวนะ ดีเขียนยังไง
มึงเอาอะไรนะ
ดีเขียนยังไง
ดีเขียนยังไง คอควายวอแหวนยอยักษ์
คณะยิ้มแป้นเลย หมายความว่ายังไงกัน ติ้ง
อ่ะ
เขียนเลยดีกว่ามันช้า
พระเจ้าองค์หญิงรัตนาวดี จะยอมแต่งงานกับขุนพลศักดา
ข้าพเจ้าหญิงและนาวดีจะยอมแต่งงานกับขุนพลศักดา
อุ้ย
อ้าว
มึงนี่ของหลวงเขาพังหมดเอานี่เขียนเลยดีกว่า
โห
เขียน
แต่งงานขุนพลศักดา ลงพระราชทินานาม
องค์หญิงเชิญเซ็นหน่อยนะคะเซ็นลายพระหัตถ์ไหมคะ
ได้จ้ะ
พี่ค่ะ ค่อยๆก็ได้พี่ค่ะ
ไม้จับมือ
เดินเองก็ได้
อุ้ยสักดา
ระวังหน่อยนิดหน่อยเท่านั้นเอง
เออ
ชอบ
เออ เออมีปากกาหรือเปล่าจ๊ะ
เหรอ ปากกา
ปากกา
อะไรอ่ะ
ปากกา
อันนี้เหรอ
นี่เว้ย
อันนั้นปากกาเนี่ย
องค์หญิงมือนิ่มจังเลย
มึงหื่นไหมไอเบลบ้า
เขาจับมือกูอ่ะ
นนอีนุ่นมองบ้างนน
ต่อไปก็เซ็นพยาน
พยาน
พยาน
จะให้สักแดงเซ็นก็ไม่ได้
เฮ้ยกูเซ็นไม่ได้กูแบบมันไม่ใช่ข้าราชการชั้นสูงมันเซ็นไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ศักดาต้องการให้ใครเซ็นบอกหญิงมาเลยจ้ะ
ก็ เป็นพยานกระหม่อมฉันก็อยากจะได้ท่านนะพญาทรงพลเซ็นเป็นพยานนะพญาข้าวหญิง
อ๋อ
เฮ้ย
ท่านนะเชิญมาเซ็นหน่อย
ไอ้ศักดา
อะไรอ่ะ
อะไรมึงเหงาเนี่ยโอ้ยคนเดียวพอแล้วรู้เรื่องพอแล้ว ไม่ต้องเดือดร้อนแล้วกูองค์หญิงมันนี้มันเรื่องมากมันกะเราเอาไม่รอด
เซ็นไม่ได้เหรอท่านนะ
ไม่ได้แล้วพระเจ้าค่ะ
แค่นี้เซ็นไม่ได้ เซ็นไม่ได้ถ้างั้นก็กลับไปเลยปิดคุกไป
เดี๋ยว
ปิดคุกปิดคุก
ปิดคุกเลย
ท่านนะโถเขาจะช่วยอยู่แล้วเซ็นนิดเดียวเอง
โอ้โห เซ็นก็เซ็น
ปากกานี้หมึกหมด
ไหนปากกา
หมึกหมด
แล้วเหลือแท่งไหน
ทหารใหม่ให้
ผู้เล่ อยู่ในคุกตั้งนานแล้วมึงถอยขึ้นเยอะเลยนะ
ก็เหน็บไว้ในนี้
ไหน
เอ้า
ปากกาใช่ไหม
ท่านนะยิ้มกุ้มกิ่มยังไงเนี่ย
ไหนกระดาษ
นี่ไงกระดาษ
อ๋อนี่เหรอมาเซ็นได้
ทีมซับปกองาเลย
ปากกางอ
งอเงี้ยเขาชอบ
มึงทำอะไรอ่ะ
ประทับตาคุก
มันไส้นะ
มากนะศักดา
เรียบร้อยเก็บให้ดี
ศักดาพร้อมด้วยสักดอกสักแดง ก็รับอาสาจากองค์หญิงรัตนาวดีว่าจะไปช่วยราชบุตรแก้วฟ้า
มึงเฝ้าองค์หญิงไปเลย
จะบอกสาวกู
โอ้ รัตนาวดี
ช่วยเจ้าพี่ให้ได้นะ
ตอนนี้ต้องมี สัญญา ก่อนจะช่วยแก้ ต้องทำสัญญาเขียนเพิ่ม เมื่อก่อน นั้นรัก สุนันทา ก็เกิดปัญหา
ท่านนะตูดงอน
ยุ่งยาก
ไม่มองเลยตูดเขาหรอ
พ่อเขาคน เรื่องมาก
เรื่องมาก
เขา ไม่อยาก ส่งเสริม ผู้หญิง ที่มีรักมาก เดี๋ยวนี้ ชักรักไม่ลง เจ้าแก้วฟ้า ก็พะวง ยังมีทนง มาเพิ่ม ส่วน รัตนาวดี เป็นหญิง ที่มี สูงศักดิ์ เป็นรักใหม่ ที่ใจเป็นหลัก จะขอรัก
ไม่สถานเลย
แรกเริ่ม
นี่เล็กไป
จริงหรือเปล่า
ได้หญิง งามงามจะตามไปด่า สุนันทา คนเดิม อะไรกันนะ
หลักฐาน
ทำร้ายร่างกายอะไรไม่ได้
ลูกก็ชอบ ยิ้มอย่างไร
สัญญาแล้วนะ ว่าจะช่วยเจ้าพี่หญิง
พะยะค่ะ
มึงโรคจิตเหรอ
ขอ ชื่
เหรอ
นชอบขอบคุณ
เหมือนจะรู้ว่าเราจับไม่ถนัดดึงกางเกงให้ตึง
ไปไหนล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผงมันติด จะเช็ดออกให้
ขอบคุณค่ะ
กูมองท่านน้าสวยแล้วเนี่ยอยู่ในคุกนาน
ไอ้บ้า
ขอบคุณค่ะ
ว่าไง มีอะไรจะพูดหรือเปล่า แน่นะเหรอ
ชื่นชอบขอบคุณ จะลงทุน รักแท้ กลัวต่อไป จะไม่แน่
ไงท่านนะ
จะไม่ แค่ สงสาร ยิ่งกลัว จะมีรักผิด ไม่อยากจะคิดภาคเพียร ยิ่งกลัวรันทด เป็นบทเรียนไม่อยากจะเพียน รักคลัง ยิ่งอยากจะรู้ ว่าเรียนรัก ต้องเรียนกันสัก กี่เทอม
ไม่ยากหรอกพะยะค่ะ
สัญญาแล้วนะ
พะยะค่ะ
ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
นึกมันใส่ไอ้ศักดา มาพูดจาโอหัง
อุ้ยใส่จะแค้น
มึงทำมามี พลัง
ท่านนะเบาๆหน่อย
เหมือนมีกำลังมาเพิ่ม
เป็นอะไรวะ
มาสามหาว
สงสัยจะหึงแทนลูก
ลืมเงาหัว ทั้งที่ตัว เคยเป็นบ่าวแม้มาดูถูกลูกสาว
บ้า
เห็นเป็นกับข้าวของเสริม มาลามปามเหมือนขี้กา
เฮ้ย
มาตีฝีปากเพิ่มเติม
อย่าไปสนใจเลย
บ้าปะเนี่ย
ไอ้สักดอกแล้วก็ไอ้สักแดง
ทำไม
มึง อย่ามาทำกับกูอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย
ทำไมล่ะ
กูจะบอกอะไรมึงรู้ไว้
เอ๊ะบอกอะไร
มึงเห็นกูพญาทรงพลเป็นอย่างเงี้ย
การแสดงกันต่อครับพี่น้อง
แต่กูพญาทรงพล ไม่ได้เป็นอย่างที่มึงคิดนะเว้ย ดูกูเดินซะก่อน
จริงไหมน่ะ
นี่ครับดูเดินซะก่อนไม่ได้เป็นนะเนี่ยโอ้โห
ท่านนะไม่พ้นมีผัวปีนี้แน่ กูว่า
สงสัยจะเข้าเส้นเลือดใหญ่ท่านนะเฮ้ยไปไปไป
โชคดีนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงพะยะค่ะ
หญิงฝากความหวังไว้ที่ศักดาด้วย
หม่อมฉันจุฬาพะยะค่ะ
ระวังตัวด้วยนะ ช่วยเจ้าพี่กลับมาให้ได้นะศักดา
ชมการแสดงกันต่อครับท่านผู้ชมที่เคารพ และสำหรับฉากต่อไปจะพาท่านผู้ชม